เอาเงินไปสูบถิ่มไปซื้อมีแห้งบ่
แล้วก็เมื่อยจาก
เดี๋ยวก็อยากได้อีกบ่
จากเม็ดเป็นสอง จากสองเป็นสี่
อืม ไปอาบน้ำให้มัน
เพิ่มไปเรื่อย บ่มีก็ บ่พอ
แต่เห็นมากก็อยากอีกนั่น ไม่อีกก็เรื่องคิดหวัง เกิดมันก็นอนเสียบใช่ปะ มึงบ่ได้นอนบ่เกิดแต่มึง
อะไรเนี่ยครับมาสีดำข้างหลัง
โอ้บ่ก็ยามดอกคันแรงก็มากคือเก่า
เออนี่
นั่งคือเก่ามา
มือนึงเอาไปสามก็ ขวางอยู่มัน ชั่วโมงหนึ่งมันจูบไป ตอนนี้เขาไม่เล่นกันแล้ว
พัฒนาแล้วบัดนี้
เอาไปขามึงเอา
หึ
มันสาม
ตะขาบ นี่ ว่าเขาใช้ถุงเหรอ
มันสิเหีย
เออเฮียละ ถุงขาด
ก่อนเลย
นี่ยังล่ะปักบ่
ทุกมื่อนี่ดูแลเขากับเขาเล่นอยู่ เอาไว้เล็กหน่อยดิเขาว่า ไอ้ ยิ่งนะพวกเก่าอยู่เรื่อยๆพวก
ไป
เปลี่ยนจากยาเป็นไอ
อืม
จากขอบตานี่ ออกแบบค่อยๆแห้ง
งานอยู่ อ่า
เปลี่ยนสี
อืม
มันโกงเลย
งัวไปผูกไว้ใส่เนาะไว้น้องสาวให้จริงไว้กินผักบุ้งตัว
เนี่ย
งัว จะไปผูกไว้น้อง <laughs> บ่ผักบุ้งหลายบ่เนี่ย
บ่บ่มีหรอกเบิดแล้วมั้ง
หืม
นี่มันเอาไป
บ่
มัน โป้ ป
มันก็หลาย
ว่าจะกินผักบุ้ง
เอ้ยมัดคือหยัง มันยำเป็นตาแสบ
ว่านก็กินอยู่นี่จนค่ำ บ่อยากเข้าคอก
แหวนนอนนอนต่อมันอยู่หน้าไว้
มีควรบ่มีหยากินดูกินผักบุ้ง
เริ่มมีทีมรถบ่นะ เกิดนี่อยากลงอยู่บ่ นี่อยากลงอยู่บ่ อยากลงบ่
ปลาไปยำต้องมันลง
เอาอีกก็ตามันก็เป็นจังซี่ว่าข้างนี้ ฮะ ฮะ เดี๋ยวบ่กันน่ะ บ่เห็นหงบ่ ตามันก็อยากมั่วนะเฒ่ามึง ฮะ บ่เห็นหงบ่ ลูกขา กันไก่ก็หวานดีเลย เดี๋ยว
เอ้ย
ไปแล้วว่ะที่ มันยังให้ไปนะ
อืมใช่
นี่ก็จมไปเลย แม่บ่เห็นเด้
กันไกลบ่เข้าข่อยได้เอาอยู่ อืม
ร้านก็เรียก
อืม
ลูกก็เรียก ลูกเขยก็เรียก